สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นครูบาศรีวิชัยนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2517 นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ครูบาศรีวิชัยนะครับ เหรียญรุ่นนี้อธิษฐานจิตพิธีเดียวกับเหรียญรุ่นทูลเกล้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ก็จะตอกโค้ด3จุดเลยนะครับ ตอก3โค้ดเลยนะครับ เป็นทูลเกล้านะครับ ถวายในหลวงนะครับ รัชกาลที่9นะครับ อธิษฐานจิตพิธีเดียวกับเหรียญรุ่นทูลเกล้านะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะตอก3โค้ดนะครับ ก็มีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เรามาดูขอบตัดกันนะครับ ความหนาของเหรียญก็ไม่เท่ากันนะครับ บางเหรียญก็หนา บางเหรียญก็บางนะครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ